โอเค ก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะอย่างอยู่กับผมใน I am OakZa ครับ ซึ่งวันเนี้ยผมก็จะมารีวิวคาถาของฟรีเรนใน map ที่ชื่อว่า Second Piece นั่นเองเนาะ ซีเคิลหรือซีคอนก็ไม่รู้เรียกทั้งสองอย่างได้นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการโจมตีทั้งหมดสี่ฮิตของเธอกันก่อนนะเจ้าคาถาของฟรีเรนนั่นเอง ซึ่งสี่ฮิตก็จะประมาณนี้นะครับ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ฮิตที่สี่ก็จะเป็นการไล่วงเวทที่ใหญ่ขึ้นนะเป็นเวทเหมือนจะเป็นเวทลม ซึ่งมีระยะนะ ซึ่งมีระยะนะครับ ซึ่งระยะก็ถือว่าไกลนิดนึงเนาะไกลพอสมควรนะเนี่ยอ่ะ นี่อ่าถือว่าไกลพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมก็ถือว่าแจ๋ว นะครับ โอเคครับอย่างต่อไปก็คือ skill Z ของฟรีเรนนั่นเองนะครับเป็น skill Z นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เป็นการไล่ไล่เวทเนาะแล้วก็โจมตีไปข้างหน้า ซึ่งระยะเนี่ยถามว่าไกลไหมก็สำหรับผมนี่คือพอใช้ได้นะ ในเมื่อเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเรายังยิงถึงเลยนะครับ Hello please วงเวท วงเวท นี่ ประมาณนี้ครับ มันยังยิงถึงเลยนะท่านผู้ชม โอเคครับ อย่างต่อไปนะจะเป็น skill X เนาะซึ่ง skill X อ่ะถ้าสมมติเราไม่กดใช้ shift lock อะเราสามารถเลือกเป้าหมายที่เราจะวางได้นะไล่ไล่เวทใส่ได้นะครับ ก็ นี่เห็นปะอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมเป็นการไล่เวทเนี่ยลงบนพื้นนะ แล้วก็เป็นการปล่อยไฟขึ้นมานะครับ เหมือนของนัตสึนั่นเองนะครับนัตสึแต่ว่านัตสึเนี่ยอยู่ข้างล่างตรงนี้เลย นี่นัตสึจะเป็นอย่างนี้ โอ้เออเออพี่พี่ขอโทษพี่ โอเคครับ อย่างต่อไปนั่นเองเนาะเป็น skill C นะครับ ซึ่ง skill C จะเป็นเวทแบบสายฟ้านะครับ อ่ะเรากดดูเลย นี่เห็นปะเราอยู่เฉยๆนะครับ เป็นการที่เรารวบรวมสายฟ้าเข้ามาที่กระถาแล้วก็ปักลงพื้นนั่นเองนะครับผม อ่า ถือว่าแจ๋วแจ๋วอีกแล้ว นี่เห็นปะนี่ประมาณนี้นะครับ อ่า อย่างต่อไปก็คือ skill V นะครับ skill V กดมาชึบ อ้าว เป็นการไล่เวทข้างๆตัวเรานะครับ แต่เราสามารถเลือกจุดที่เราจะเอาให้โจมตีได้เนาะ ใช่ไหมอ่ะ โอ้ ไปไหนแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะ ไปตีตัวข้างล่างทำไมหรือว่าอย่าบอกนะ เอ๊ะ อ้าว ไม่ใช่อย่างที่ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยครับ ก็นะครับ เนี่ยแล้วเมื่อเรากดอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บมันก็จะเลือกจุดที่เราจะเลือกให้เราโจมตีได้นะครับ แล้วถ้าเราเลือกตรงนู้น อ่ะก็โจมตีตรงนู้นนะครับ ถือว่าเป็นเป็นอ่าเป็นดาบใหม่กับคาถาเนี่ย ที่ผมคิดว่ามันดีนะ เพราะว่าเราสามารถล็อกเป้าหมายได้นะครับท่านผู้ชมเนาะโอเค ก็คลิปนี้มีเพียงนี้นะครับ ผมขอขอบคุณที่มารับชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่ก็เป็นการ สอนหานะครับคาถาฟรีเรนเนาะก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ